สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ ดวงของคุณเป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้ขอให้ไพ่ ชี้แนะแนวทางให้เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ด้วยค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณคือ สามดาบ อาจถูกหลอกถูกโกง มีเรื่องที่ทำให้เสียใจ หรือบางท่าน ถ้ามีโรค หัวใจก็อาจจะโรคหัวใจกำเริบก็เป็นไปได้ หรือถ้าเรื่องความรักเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน อะไรประมาณนี้ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ8ดาบ เป็นลักษณะของ อาจเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะถูกคนรอบข้างกดดัน หรือ ลักษณะของบุคคล ภายนอก หมายถึงคนในครอบครัวคนที่ทำงาน จะมีลักษณะของคนที่โดนปิดหูปิดตา คนที่ต้องอยู่นิ่งๆกับที่ไม่กล้าขยับ เพราะมีปัญหารายล้อม รอบตัวตอนนี้ บางคนก็อาจจะรอความช่วยเหลือรอคอยความช่วยเหลืออยู่ แต่ถ้าเป็นตัวของคุณเองเนี่ย คุณอาจจะมีลักษณะของ ถูกคนรอบตัวกดดัน อาจจะเป็นครอบครัวกดดันคุณ ให้ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณ ไม่อยากจะทำ สิ่งที่คุณกลัว อยู่แล้ว คือกลัวการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วน่ะ แต่คุณก็ถูก คนในครอบครัวกดดัน อันนั้นเกี่ยวกับตัวคุณ หรือลักษณะของบุคคลที่เข้ามากระทบตัวคุณเนี่ย เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนหรือญาติหรือใครก็ตามแต่น่ะ เขาอาจจะ มีปัญหามืดแปดด้าน ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง รอคอยความช่วยเหลืออยู่ สิ่งที่คุณคาดหวัง สามเหรียญ การพูดคุยเจรจา การวางแผน เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตต่อไป หรือการวางแผนเกี่ยวกับการดำเนินงานต่อไป มีการ วางแผนพูดคุยเจรจา ถ้าเป็น ลักษณะของ หน่วยงานหรืออะไรแบบนี้ก็ คุณคาดหวังที่จะ พูดคุยเจรจาวางแผนอนาคต กับทีมงาน อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว อัศวินไม้เท้า ไม่ ขอโทษค่ะ แม่หมอพูดผิด อัศวินดาบ เป็นไปได้ว่าตัวคุณ เป็นคนที่ใจร้อน อยากรีบเร่ง เข้าไปแก้ไขปัญหา แต่อาจจะขาดสติ ฉลาดแต่โง่เขลา ไพ่บอกมาแบบนี้นะคะ รีบร้อนเข้าไปแก้ไขปัญหา แต่แก้ไขแบบใจร้อนน่ะ คิดไม่รอบคอบ ก็เลย อาจจะมีผลผิดพลาดตามมา อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน เด็กเหรียญ ตรงตัวเลยเด็กเหรียญเนี่ย การเริ่มมีทรัพย์สิน หรือบางท่านก็อาจจะเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่คุณกำลังให้ความสนใจอยู่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือเจ็ดดาบ อาจถูกหลอกลวง ถูกขโมย ถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกขโมยไอเดีย ถ้าเป็นในแง่ดีก็อาจจะมีคนแอบทำเซอร์ไพรส์ อาจจะเซอร์ไพรส์วันเกิด เซอร์ไพรส์วันครบรอบแต่งงาน ก็แล้วแต่สถานการณ์ของใครอะนะ สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือสามถ้วย ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะสามถ้วยเนี่ยมันเป็นการเฉลิมฉลองใช่ไหม ช่วงเนี้ยบางที่ก็ถูกล็อกดาวน์ ห้ามจัดกิจกรรม การทำงานก็อาจจะถูกระงับเอาไว้ คือสามถ้วย มันเป็นการรวมตัวเฉลิมฉลอง การทำงานร่วมกัน ถูกระงับ คำแนะนำอัศวินเหรียญ ขอให้คุณรอคอยจังหวะ เกี่ยวกับการดำเนินงาน ดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ให้รอคอยจังหวะ ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่า เขาให้คุณรอสิ้นเดือนก่อน ให้เห็นเงินเดือนก่อน แล้วถ้าคิดจะดำเนินการอะไรก็ค่อยว่ากัน อย่าเพิ่ง วางแผนนะวางได้แต่ว่ามันต้องรอคอยจังหวะที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจลึกๆ สี่ดาบ การอยู่นิ่งๆ พักผ่อน รักษาตัว รักษากาย รักษาใจ หรือบางท่านอาจจะใช้ช่วงเวลานี้ วางแผน อนาคต สำหรับตัวคุณเอง ไพ่ใบสรุปของคุณคือ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ The World เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ความสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณคิดอ่านทำอะไรอ่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จแน่นอน คุณจะมีโอกาสได้ยกระดับ ชีวิต สถานะ ยกระดับชีวิตของคุณให้ดีขึ้น มีชื่อเสียง มีความสำเร็จ ไพ่ปิดท้ายของชาวราศีสิงห์เป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ โอเคค่ะ จบนะคะสำหรับไพ่ดวงของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ แม่หมอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำวิดีโอ ต่อต่อไป